Hi guys, it's Lakta and welcome to UNFOX English, and today I'm going to react to a new released BLACKPINK music video. This is my first time doing this kind of thing.
Blackpink in your area.
Blackpink in your area. โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ คลิปของเราก็จะแปลกๆไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมจะมา react เพลงใหม่ของ BLACKPINK นะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าช่องของเราตัวผมเองไม่ได้เป็นสายเกาหลีเลยเนาะ <laughs> ซึ่งเป็นคนที่เอาพูดง่ายๆก็คือสายฝรั่งสายฝอที่เขาเรียกกันใช่ไหมอ่ะแต่ว่าทีนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อินอะไรเลยกับอะไรที่เป็นเกาหลีเนาะแต่ว่าวันนี้ต้านทานกระแสความแรงของเขาไม่ไหวจริงๆเนาะก็เลยจะต้องหยิบเอามาเนาะซึ่งการ รีแอค ของผมในวันนี้ก็จะเป็นในมุมของคนที่ไม่เคยดูเกาหลีเลยอ่ะถามว่าเคยดูไหมมันก็เคยดูแหละ แต่ว่าไม่เคยดูแบบว่า ไม่เคยติดไม่เคยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับอะไรเกาหลีที่ต้องไปดูอะไรเงี้ยซีรีส์เกาหลีก็ไม่ได้ดูนักร้องเกาหลีก็ไม่ได้ดูเอาจริง Black Blackpink เนี่ยก็รู้จักแค่ลิซ่าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลิซ่าเป็นคนไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ BLACKPINK เขาก็ไม่ได้เป็นแบบเกาหลีจ๋าขนาดนั้นเขาก็มีความแบบเป็นฝรั่งอยู่ เพราะว่าเขาดังไปทั่วโลกใช่ไหมเขาก็จะมีภาษาอังกฤษแทรกอยู่ในเพลงของเขาด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ว้าว
Blackpink in your area.
Blackpink in your area. I like the beat. คือเกาหลีอ่ะฉากสวยเนาะเวลาทำ เอ็ม วี อ่ะ ว้าว I love this setup. ฉากสวยมากเลยฉากเนี้ย How you like that? สวยอ่ะ ชอบฉากนี้ ชอบฉากนี้มาก Look at you now look at me. เหมือนแบบเหมือนประชดประชดนิดหน่อยไหมอ่าอ่านี่ท่อนแรปอ่าอ๋อเกาหลีเกาหลีร้องทั้งเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษผสมผสมกันไปใช่ไหม Kiss you goodbye ชอบท่อนเนี้ย How you like that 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 <laughs> ปะดบิงปะดปุ่มปุ่มปุ่มโอ้ฉากนี้ก็สวยฉากนี้ก็สวย Look at you now look at me <laughs> that คนคนเมื่อกี้หน้าเหมือนไอซ์ไอซ์อภัสราอืมดนตรีมันมันดีนะ I like the beat.
<laughs> จุ้มจุ้มจุ้มจุดดุม เนี่ยเหมือนอะ รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ BLACKPINK ก็คือดนตรีเขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะเพลงอะอ่ะมันจะฟังแล้วมันจะแบบว่าไปเรื่อยๆ คือ beat มันจะมีความแบบว่า น่าเต้น เออ แล้วก็ดูแบบ เออโยกไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละท่อนน่ะก็จะไม่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะอย่าง how you like that ในสองท่อนที่ที่ฟังเมื่อกี้มันก็แบบว่า มันก็ไม่เหมือนกันอะมันก็จะมีความแบบว่าความโยกอะไรที่แบบต่างกันนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบตุ้ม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 ดุมอะไรเงี้ยเขาจะมีจังหวะที่มันแบบว่าที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงของเพลง ซึ่งมันฟังดูแล้วมันฟังมันฟังไปเรื่อยๆ จนจบเพลงสนุกดีนะฮะสนุกดีก็ก็ไม่แปลกเนาะที่ BLACKPINK เขาจะดังนะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยอย่างผมผมฟังฟังไม่เข้าใจอ่ะฟังภาษาเกาหลีไม่เข้าใจ แต่ก็ได้ยินภาษาอังกฤษแทรกมาบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะอย่าง how you like that look at you now look at me look at you now look at me อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ฝรั่งเออทำให้ต่างชาติเนาะทางยุโรปเนี่ยก็ฟังแล้วเข้าใจเข้าใจ feeling ของเพลงเนาะซึ่งอย่างอย่างเพลงเนี้ยเท่าที่ผมฟังคือฟังออกแค่ท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมมันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ มีความแบบประชดประชันนิดหน่อยเหมือนแบบว่าเฮ้อเป็นไงล่ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะฮะมันคือมัน get มัน get feeling ของเพลงบ้าง แล้วก็จังหวะเพลงมันสนุก นี่แหละคือคือผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้ BLACKPINK เขามีเสน่ห์เนาะแล้วก็มีแฟนติดตามแบบเยอะแยะมากมาย เนาะก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ผมไม่รู้จักคนอื่นเลย รู้จักแค่ลิซ่าคนเดียวเพราะลิซ่าเป็นคนไทยแล้วก็คนอื่น ก็ไม่รู้จักชื่อนะเขาชื่ออะไร อย่าว่าผมนะ เพราะผมไม่เคยเป็นสายเกาหลี ไม่เคยดูอะไรที่เป็นเกาหลีแบบจริง ๆ จังๆเลยอะซีรีส์เกาหลีก็ก็ไม่ได้ดูแค่แบบเห็นมันผ่านแบบคนอื่นเขานั่งดูกันก็แบบอ๋อเรื่องนี้อ๋อเรื่องนั้นคือเรารู้ด้วยความดังของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยดูด้วยความดังของเพลงด้วยที่แบบว่าคนอื่นเขาเปิดฟังกันแล้วมันก็ติดหูเพราะมันเป็นเพลงดังอะไรเงี้ยแต่โดยปกติเลยก็จะฟังเพลงฝรั่งดูซีรีส์ฝรั่งแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้อ่ะไหนๆก็เป็นช่องภาษาอังกฤษเนาะเรามาดูบางคำที่มันอยู่ในอยู่ในเพลง บางท่อนที่อยู่ในเพลงที่ผมได้ยินเนาะก็มีอันแรกเลยที่ลิซ่าเดินออกมาแล้วบอกว่า blackpink in your area in your area ใช่ไหมคือ blackpink เนี่ยอยู่ใน area อยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วก็อันที่เหมือนได้ยินแว่วๆว่า kiss me goodbye อะไรสักอย่าง kiss เพื่อ จูบเพื่อลาอ่า kiss goodbye แล้วก็ how you like that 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 <laughs> ชื่อเพลงใช่ไหมก็ด้วยอารมณ์ที่เขาพูดออกมาด้วยนะ how you like that มันเหมือนคุณชอบมันไหมล่ะ คุณชอบมันยังไง มันไม่ใช่ชอบไหมล่ะหรอก คือมัน how ใช่ไหม how คืออย่างไร ซึ่ง how you like that มันเหมือน how do you feel คือคุณรู้สึกยังไงล่ะ อ่า มันก็คือคุณชอบมันยังไงล่ะ คือความรู้สึกที่ชอบน่ะ คุณชอบมันยังไง ยังไงนะ ยังไงไหม ยัง อ่ะเอาเป็นว่ามันแปลเป็นไทยตรงตัวไม่ได้เนาะก็คือ how you like that เป็นไงล่ะ คุณชอบมันไหมล่ะ คุณชอบมันยังไงบ้างล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อีกอันนึงก็ look at you now look at me look at you now look at me ใช่ไหม ดูคุณสิแล้วดูฉันสิดูคุณสิแล้วดูฉันสิอ่ะนั่นแหละ อย่างที่บอกมันก็ฟังดูแบบเป็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ก็ประมาณนี้จับอารมณ์ได้ประมาณนี้เนาะด้วยความที่ฟังภาษาเกาหลีไม่ออกเนาะแล้วก็ไม่ได้ดูความหมายมาก่อนเนาะก็ประมาณนั้น แต่ว่าสนุกดีเนาะเป็นเพลงที่อ่ะติดอันดับหนึ่งขึ้นเทรนด์ซึ่งมันก็มันก็อยากเปิดฟังอีกอะซึ่งมันแบบมันเต้นตามได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะจุดประสงค์ที่เราเอามา รีแอค ในช่องเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะฮะก็คือนอกจากที่เราจะได้อ่าประโยคบางประโยคนิดๆหน่อยๆจากการฟังเพลงเกาหลีแล้วนะครับก็คือเอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะมันอยู่ทุกๆที่แม้กระทั่งในเพลงเกาหลีเนาะชื่อเพลงเขาก็ยังตั้งเป็นภาษาอังกฤษเลยนั่นแหละคือสมัยเนี้ยภาษาอังกฤษมันอยู่ทุกๆที่แล้วเราสามารถเจอมันได้แบบ ทุกๆหนทุกๆแห่งอะถึงแม้เราฟังเพลงเกาหลีอย่างเงี้ยเราชอบภาษาเกาหลีชอบวัฒนธรรมของเกาหลีเนาะมันก็ยังมีภาษาอังกฤษสอดแทรกอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้น เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเนาะอาจจะช้าอาจจะเร็วขึ้นอยู่กับความถี่ในการเรียนขึ้นอยู่กับ ความความเยอะที่เราได้เจอภาษาอังกฤษอ่ะขึ้นอยู่กับว่าไม่ใช่ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เจอภาษาอังกฤษเราได้เรียนรู้มันมากน้อยแค่ไหนเนาะอยู่ที่เราเลือกเลยว่าเราจะอ่านเราจะฟังเราจะทำความเข้าใจกับภาษาอังกฤษที่เราเห็นที่เราได้ยินหรือเปล่าหรือเราเลือกที่จะมองข้ามมันไปถ้าเรากำลังเรียนรู้อยู่เราก็ควรที่จะโฟกัสที่ภาษาอังกฤษด้วยมองที่ภาษาอังกฤษด้วยฟังที่ภาษาอังกฤษด้วยว่าเออนี่ไงภาษาอังกฤษแล้วมันแปลว่าอะไรวะแล้วทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะถึงเราจะชอบฟังเพลงเกาหลีถึงเราจะชอบดูอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซีรีส์ฝรั่งฟังอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพลงสากลเราก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยได้นะครับโอเควันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิป รีแอค ครั้งแรกของเราช่องนี้ไม่ใช่ช่อง รีแอค นะฮะเพราะฉะนั้นเพลงที่เอามาลงถ้าเกิดได้เอามามีโอกาสได้เอามา รีแอค แบบนี้อีกก็จะเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับเพราะช่องของเราคือ UNFOX English เรียนรู้ภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะขอบคุณทุกคน see you again next time goodbye.